สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาดูบรรยากาศ ปากน้ำปัตตานีนะครับ ปากน้ำปัตตานี ที่เราอยู่ตรงนี้เราอยู่บนเรือนะครับ อยู่บนเรือกลางแม่น้ำปัตตานี อยู่บนเรือประมงนะครับ ครับที่มองเห็นอยู่นั่นก็คือเรือประมงกำลังจะเข้า ฝั่งนะครับ จากทะเลอ่าวไทยมุ่งหน้าเข้าสู่ แม่น้ำปัตตานีเพื่อเอาปลา ไปลงขายที่ สะพานปลาหรือ ท่าเรือประมงนะครับ มาดูบรรยากาศ ตรงนี้เรียกว่า สิ้นสุดของแม่น้ำปัตตานีนะครับ ที่เห็นด้านหน้านั้นก็คือท่าเรือ องค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีนะครับท่าเรือประมง ที่เห็นอยู่ก็คือซากเรือประมงนะครับ เรือประมงที่ ไม่สามารถ ออกเรือได้ก็จะ จมอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ระหว่างรอ หรือเอาซากไม้นะครับ นี่ครับ จุดที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือปลายสุดของแม่น้ำปัตตานีนะครับ กำลังมีเรือประมงแล่นสวนเข้ามาลำหนึ่งนะครับ นี่ครับเรือประมง โชค อุดม รัฐ ครับ นี่คือท่าเรือนะครับ เป็นเรือที่ขุดเจาะ ลอกทะเลนะครับ นี่คือ ปากน้ำปัตตานีนะครับ สิ้นสุดแม่น้ำปัตตานี เข้าสู่ทะเลอ่าวไทยครับ บรรยากาศปากน้ำปัตตานี ที่เห็นต้นไม้ไกลๆนั่นก็คือแหลมตาชีนะครับ แหลมตาชี นี่ครับ เราเข้าสู่ทะเลอ่าวไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับทะเลอ่าวไทยครับ ทะเลอ่าวไทยปากน้ำปัตตานีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับ เป็นบรรยากาศของ ทะเลอ่าวไทย ปากน้ำปัตตานีครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ